สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะครับ เข้าสู่ในการเรียนวิชาศิลปะนะครับ ในวันนี้นะครับนักเรียนทุกคนก็จะได้เรียนรู้กับการทำภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังกันครับ ถ้าอยากรู้นะครับว่าการทำแม่พิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังเนี่ยจะเป็นยังไงนักเรียนมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับ
โดยครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ แต่ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนภาพพิมพ์จากวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะครูมี่ ซึ่งนั่นก็คือกระดาษครูมี่คะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำว่าภาพพิมพ์ค่ะ ภาพพิมพ์นะคะก็คือการถ่ายทอดรูปแบบจากแม่พิมพ์ออกมาเป็นผลงานที่มีลักษณะเหมือนกับแม่พิมพ์นั่นเองค่ะ
โดยภาพพิมพ์นะคะก็จะมีการใช้วัสดุที่หลากหลายออกไปอีกนะคะ เช่น ภาพพิมพ์จากกระดาษทราย ภาพพิมพ์จากกระดาษฉลุเป็นต้น โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเป็นภาพพิมพ์จากกระดาษลังกันค่ะ
และในส่วนประเภทของภาพพิมพ์นะคะ นักเรียนก็มีหลากหลายประเภทเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพพิมพ์ผิวนูน ภาพพิมพ์พื้นราบ ภาพพิมพ์ร่องลึก แล้วก็ภาพพิมพ์ตะแกรงไหมค่ะ แต่ว่าภาพพิมพ์แม่พิมพ์จากกระดาษของเราเนี่ยเป็นประเภทของภาพพิมพ์ที่มีชื่อว่าภาพพิมพ์ผิวนูนนั่นเองค่ะ และในส่วนของลักษณะของภาพพิมพ์ผิวนูนนะคะ นักเรียน โดยที่ภาพพิมพ์ผิวนูนเนี่ยจะให้ดูจากลักษณะของแม่พิมพ์นะคะ ซึ่งลักษณะของแม่พิมพ์ในภาพพิมพ์ประเภทนี้จะมีลักษณะที่นูนออกมา ไม่ว่าจะเกิดจากการตัดหรือว่าการแซะให้เกิดร่องรอยค่ะ และที่สำคัญนะคะนักเรียน การดูประเภทของภาพพิมพ์เนี่ยให้เราดูที่ตัวของแม่พิมพ์เป็นหลักเลยนะคะ ว่าถ้าตัวของแม่พิมพ์เราเป็นประเภทอย่างนี้ ภาพพิมพ์เราจะเกิดประเภทอย่างนี้นั่นเองค่ะ นั่นคือภาพตัวอย่างของภาพแม่พิมพ์กระดาษลังที่เป็นประเภทแม่พิมพ์ผิวนูนที่เราได้นำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูกันวันนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้เลยนะคะว่าภาพตัวของภาพพิมพ์ของเราเนี่ยจะมีลักษณะพื้นผิวที่เห็นได้ชัดว่าอันนี้คือเป็นภาพพิมพ์ที่ทำมาจากกระดาษลังนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำภาพพิมพ์แม่พิมพ์กระดาษลังค่ะ อันดับแรกนะคะก็เป็นกระดาษลังค่ะ กระดาษลังที่เลือกใช้นะคะ นักเรียนควรเลือกกระดาษลังที่มีความแข็งแรงทนทาน ไม่อ่อนไม่นุ่มจนเกินไปค่ะสองนะคะก็จะเป็นสีโปสเตอร์ค่ะ สีโปสเตอร์ที่เลือกใช้นะคะ ก็เพราะว่ามีความเข้มข้น มีความทึบแสงกว่าสีน้ำ และถ้าหากนักเรียนเลือกใช้สีน้ำนะคะ ก็อาจจะทำให้แม่พิมพ์ของนักเรียนนะคะ มีความเปื่อยและขาดได้ง่ายค่ะ สามนะคะปากกาหรือดินสอค่ะคุณครูแนะนำให้นักเรียนใช้ดินสอมากกว่านะคะ เพราะว่าจะสะดวกในการลบได้ค่ะ สี่ กรรไกรค่ะ แล้วก็ห้า ฟองน้ำใช้สำหรับปั๊มสีหกกระดาษร้อยปอนด์ค่ะ
ในส่วนของวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการร่างภาพนะครับ เราก็จะออกแบบภาพเลยครับว่าเราจะออกแบบภาพของเราเป็นยังไง เราก็เริ่มเลยครับว่าภาพนี้เราจะออกแบบเป็นดอกทานตะวันนะครับ เราก็เริ่มจากวาดดอกตัวเกสรนะครับ วาดกลีบดอก วาดก้านวาดใบนะครับ แล้วก็วาดกระถางต้นไม้ นี่คือขั้นตอนแรกในการทำภาพพิมพ์แม่พิมพ์กระดาษลังนะครับ และเมื่อเราออกแบบภาพเสร็จนะครับ เราก็จะนำกระตัวกระดาษลังมานะครับ ที่จะทำมาเป็นตัวของ แม่พิมพ์นะครับ และเรานะครับก็ร่างภาพตามแบบที่เราได้วางไว้ได้เลย โดยที่เราจะต้องกะขนาดนะครับว่าตัวที่เราร่างแบบไว้กับตัวที่เราจะมาทำบนงานแม่พิมพ์ของเราเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเล็กน้อยเพื่อที่ว่าเวลาเราไปวางบนตัวชิ้นงานของเราอะครับมันจะได้มีความพอดีกับตัวที่เราได้ออกแบบเอาไว้ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่นักเรียนก็สร้างสรรค์ขึ้นมาได้เลย อาจจะไม่ตรงแบบเป๊ะๆในแบบที่ร่างไว้หรือว่าปรับเปลี่ยนได้เล็กน้อยนะครับ และหลังจากที่เราร่างภาพไว้บนแม่พิมพ์กระดาษลังเสร็จใช่ไหมครับเราก็ใช้ในส่วนของกรรไกรนะครับตัดตามรูปแบบที่เราได้ร่างไว้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็ต้องระวังการใช้กรรไกรด้วยครับ อย่าให้โดนมือของตัวเองด้วยนะ และเรานะครับก็จะตัดไปจนครบเลยนะครับ จนกว่าจะได้ตัวแม่พิมพ์ของเรามา สิ่งที่เรากำลังตัดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ แม่พิมพ์กระดาษลังของเรานั่นเองนะครับ ในการตัด ตัวแม่พิมพ์นะครับ เราก็จะย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่านักเรียนจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้กรรไกรด้วยเพราะว่ากรรไกรเนี่ยก็จะเป็นของมีคมใช่ไหมครับ เวลาเราใช้กรรไกรเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเพื่อเป็นความปลอดภัยของตนเองนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ จะได้เป็นตัวของแม่พิมพ์ของเราเลย และขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้แม่พิมพ์มาแล้ว เราก็นำสีนะครับ นำฟองน้ำจุ่มสีแล้วก็มาทาบนแม่พิมพ์ของเรา แล้วก็ปั๊มลงบนกระดาษนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนิ้วมือนะครับ กดลงเบาๆเล็กน้อย แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัววัสดุไปเรื่อยๆเลยครับ จากการสังเกตดูนะครับ นักเรียนก็จะเห็นเลยว่าในตัวของกลีบดอกนะครับ คุณครูก็ได้มีการผสมทั้งสีเหลืองและก็สีส้มเข้าไป เพื่อที่มีความได้เพิ่มความมีน้ำหนักให้ในตัวของกลีบดอกให้มีความน่าสนใจมากขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และครูก็จะฝากทิปไว้นิดหน่อยนะครับ เวลาเราทำภาพพิมพ์แม่พิมพ์กระดาษลังอะเวลาที่เราจะต้องแต้มสีครับ เราจะไม่ใช้สีมากจนเกินไป ถ้าสมมุติว่าในแม่พิมพ์ของเรานะครับ เรามีสีมากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้สีมันปลิ้นเละออกมานอก ตัวกรอบแม่พิมพ์ของเราได้นะครับ มันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ดังนั้นก็คือทริคที่สำคัญก็คืออย่าใช้สีจำนวนมากจนเกินไปนะ แล้วเรานะครับก็จะปั๊มสีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่างานของเราจะเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมา โดยสีที่เราใช้นะครับ เราก็ยังใช้สีโปสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สีที่ใช้เนี่ยจะมีสีเหลืองก็คือจะเป็นส่วนของกลีบดอก แต่ว่าในสีเหลืองเนี่ยเราก็จะมีผสมสีส้มไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะทำให้ดอกของเราเนี่ยมีน้ำหนักใช่ไหมครับ ในส่วนของเกสรนะครับกูก็ใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ และในส่วนของ อ่าตัวก้านนะครับเราก็จะใช้เป็นสีเขียวกับใบไม้ก็ใช้เป็นสีเขียวเช่นกันครับ แล้วก็ในตัวของกระถางนะครับ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาล เพื่อที่จะดูให้มันแมทกันกับตัวของเกสรนะครับ นักเรียนก็ปั๊มสีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าชิ้นงานของนักเรียนเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราปั๊มสีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะออกมาเป็นผลงานภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังที่มีความสวยงามและมีพื้นผิวน่าสนใจมากเลยนะครับ นักเรียนก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าในการสร้างภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังเนี่ยมีวิธีการขั้นตอนวัสดุอุปกรณ์อะไรกันบ้างแล้วนะครับ และในครั้งถัดไปนะครับ เราจะมาสร้างสรรค์การทำภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังในชั้นเรียนกันนะครับ โดยจะมีหัวข้อก็คือการสร้างสรรค์ภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังเป็นรูปแบบดอกไม้นะครับ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมมาคนละหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือกรรไกรนะครับ เพื่อที่จะว่าจะได้แบ่งกันใช้ในห้องเรียนได้อย่างพร้อมกันทำได้พร้อมกันนะครับ แล้วเราก็จะมาสร้างสรรค์ผลงานภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษลังในห้องเรียนคาบหน้าไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ